สรุปเรื่องราวความรักจากหน้าไพ่นี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีลักษณะอาจจะเป็นรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อน ซึ่งความรักนี้นะคะ คุณอาจจะตกไปเป็นมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ หรือเป็นรักตัวเลือกสำหรับใครคนนั้นนะ แต่จากหน้าไพ่นะคะ ชัดเจนว่าคนคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยเขามีตัวจริงอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว แล้วเขาเนี่ยน่าจะมาโกหก ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เรื่องราวความจริงกับคุณเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของเขา ซึ่งเมื่อคุณรู้ความจริงเนี่ย คุณก็เลือกที่จะเดินหันหลังจากเขามานะคะ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวคุณเองเนี่ยก็พยายามทำใจปรับอารมณ์ปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่นานนะคะ จนวันหนึ่งคุณเองเนี่ยได้มุ่งมั่นกับชีวิตของคุณแล้วในตอนนี้ คุณมีความประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานของคุณดีมากนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลสื่อออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในวงสังคมอย่างกว้างเหมือนดูเหมือนกันนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยก็ได้แต่ตามแอบมองแอบส่องมองคุณแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความประสบความสำเร็จมาก ก็ซึ่งสอดคล้องกับชีวิตคุณนะคะ มองแล้วเนี่ยคุณก็ยังดึงดูดเขารู้สึกว่าเขาก็ยังคงคิดถึงและยังคงรักคุณเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าก็คงจะยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตัวจริงของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าเขา คนข้างกายของเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ แล้วเขาก็เหมือนว่าตัดสินใจแล้วว่ายังไงเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้เอ่อมาเลือกคุณหรือให้ความชัดเจนกับคุณอย่างจริงจัง พอเขาก็ยังคงต้องอยู่กับ ตัวจริงของเขาต่อไปนะคะ และในชีวิตเขากับคนข้างกายก็ยังดูเหมือนมีความสุขนะ แต่ในชีวิตเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้พอสมควรเนาะ เพราะว่าถึงแม้เขาอะจะมีครอบครัวเขาก็จะใช้ชีวิตแบบชอบใช้ชีวิตแบบโสดๆเนาะ เอ่อ แต่ใน วันนี้นะคะ ความรู้สึกของเขามันก็รู้สึกถึงคุณมากนะ คิดถึง อยากกลับมาหาอยากกลับพูดคุยค่ะ แต่รู้สึกว่ามัน ยากลำบากเหลือเกินในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็ได้แต่เฝ้าแต่มองส่องกันไปมาส่องแล้วก็ยังรักยังคิดถึงกันค่ะ แต่ก็คงจะไม่มีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็คงจะเก็บกันไว้อยู่ในใจอยู่ในความทรงจำแบบนี้ตลอดไป